สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยจัดอบรมผู้ฝึกสอนไทยนะครับ C License เพื่อยกระดับ muaythai มุ่งสู่กีฬาสากลในอนาคตติดตามจากรายงานพิเศษครับ
muaythai เอกลักษณ์ไทยเข้มแข็งในการเป็นกีฬาอาชีพพัฒนาสู่สากลสร้างคนสร้างรายได้และสร้างชาติคือวิสัยทัศน์ของแผนยุทธศาสตร์และแผนปฏิบัติงานการพัฒนากีฬา muaythai อาชีพระยะเวลา สี่ ปีคือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภายใต้การควบคุมของสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์ส่งเสริม muaythai ให้เป็นเอกลักษณ์ที่นิยมระดับโลก การอบรมผู้ฝึกสอน muaythai ระดับ C License ก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนยุทธศาสตร์นี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนามาตรฐานและรูปแบบในการสอนกีฬา muaythai ทั้งในประเทศและต่างประเทศให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
วัตถุประสงค์ในการอบรมนั้นนะครับ ในหลักสูตรนะครับเขาระบุไว้เลยนะครับว่า C License นั้นมันเป็นระดับขั้นพื้นฐานเพื่อที่จะก้าวเข้ามาในสู่ในขั้นกลาง แล้วก็เข้ามาสู่ในระดับของ A License นะครับ ซึ่งในส่วนของ ระดับของ C License นั้นนะครับเขาจะหลักสูตรจะเน้นในเรื่องของ ความเป็นมาเป็นไปนะครับประวัติของ muaythai รากเหง้าของ muaythai นะครับที่ทำการสอนนะครับแล้วก็จะมีการ ทักษะการใช้อาวุธของ muaythai ก็คือหมัดเท้าเข่าศอกนะครับ
การอบรมครั้งนี้เป็นการเสริมสร้างพื้นฐานเชิงปฏิบัติช่วยทบทวนความรู้เชิงประวัติศาสตร์ของ muaythai และฝึกฝนศิลปะแม่ไม้หลักของ muaythai อย่างจริงจังโดยปัญหาที่เกิดขึ้นณปัจจุบันคือผู้ฝึกสอน muaythai มักเป็นนักมวยที่มีประสบการณ์ชกมาก่อนพอเลิกชกไปก็มาเป็นครูมวยคอยสอนถ่ายทอดลูกศิษย์ในแบบเดิมๆตามที่ได้เรียนรู้ฝึกฝนมาไม่ได้สอดแสวงหาความรู้เพิ่มเติมจากครูมวยเก่าหรือตำราเอกสารรวมถึงวิทยาการสมัยใหม่เพื่อนำมาเพิ่มเติมพัฒนาประยุกต์ใช้ให้ muaythai มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นจึงถือว่าการอบรมครั้งนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีของวงการ muaythai ที่จะยกระดับกีฬาประจำชาติให้เป็นที่ยอมรับเป็นกีฬาสากลอย่างเทควันโดของเกาหลีหรือยูโดของญี่ปุ่นเพราะเชื่อว่าคนไทยทุกคนอยากเห็นกีฬา muaythai ได้บรรจุอยู่ในกีฬาของมวลมนุษยชาติโอลิมปิกเกม ส่วนช่วงนี้นะคะเราไปดูข่าวกีฬาอื่นๆในบ้านเรากันค่ะ